เริ่ม
ท่านผู้ชมวันนี้พามาชมกลางทุ่งนาคลิปสาระพัดจัดพามาเดินชมทุ่ง
อ่า เออ
เกือบกับมาใส่เลยพี่น้อง
<laughs>
นี่ยังเนี่ยน่ะหน้าน้ำเนี่ย
นะ
แม่น้องน้ำ
อีหยัง
โอ้ยบักแตงโมขี้กา
อันไหนนั่นเหรออ๋อเออเออเออ
เงยที่สมๆเห็นบ่นั่น
อ๋อเออเห็นแล้วนั่น
เห็นว่า
เห็น
บักแตงโมขี้กา ข้ามไปเก็บบ่นี่นี่หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่ง
นี่
นี่หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่ง
เอานั่นไงหน่วยใหญ่เลย
บักแตงโมขี้กาพี่น้องรู้จักกันไหมคะบักแตงโมขี้กาอยู่กลางทุ่งนาข้าว
เออ
พี่น้องเป็นหมอลำแล้ว
<laughs> เออ หนาสวยเนาะดูดิ
ไปแล้ว
แล้ว
พูดอีก